แคลลี่เป็น fighter ที่นอกจากจะสวยเข้มแบบเต็ม steam แล้ว เธอยังมาพร้อมกับสไตล์การต่อสู้ และความสามารถสุดโหด ที่พร้อมจะประเคนความเสียหายจำนวนมหาศาลให้กับศัตรูอีกด้วย ที่เด็ดคือแคลลี่สามารถมอบ debuff ลดพลังป้องกันระยะใกล้ที่กำลังขาดอยู่ในทีม raid boss ระยะใกล้ธาตุความมืดพอดี การมาของเธอจึงทำให้ทีม raid boss ทีมนี้เสร็จสมบูรณ์เสียทีครับแคลลี่จะเก่งและน่าสนใจแค่ไหนกันนั้น วันนี้ผม PDEsterTH จึงจะมารีวิวแคลลี่ main eventer และอาวุธประจำตัวหมัดอาบเลือดกันครับ การโจมตีปกติมีชื่อว่า Take Down โดยแคลลี่จะใช้สารพัดท่ามวยปล้ำเข้าโจมตีศัตรู พร้อมทั้งมอบ debuff ลดพลังป้องกันระยะใกล้ 10% เป็นระยะเวลา 3 วินาทีให้ด้วย เป็นการโจมตีปกติที่มีความรุนแรงสูง มีความต่อเนื่อง และมีระยะ dash พุ่งเข้าหาที่ไกลมาก มันจึงทำให้แคลลี่สามารถเข้าประชิดตัวศัตรู และสร้างความเสียหายได้ดีพอตัว ที่สำคัญคือเธอสามารถมอบ debuff ลดพลังป้องกันระยะใกล้ที่กำลังขาดอยู่ในทีม raid boss ระยะใกล้ธาตุความมืดได้ การมาของเธอจึงทำให้ทีม raid boss ทีมนี้เสร็จสมบูรณ์และสามารถแสดงพลังออกมาได้ถึงขีดสุดแล้วครับทว่ารัศมีการโจมตีปกติของแคลลี่ไม่ได้กว้างมากนัก เธอจึงเหมาะที่จะไปเล่นในโหมดที่เน้นการต่อสู้แบบตัวต่อตัว เช่น Arena หรือ raid boss เป็นหลัก แต่ถ้าปั้นมาได้แรงพอ ก็สามารถนำไปเล่นใน dungeon ที่มีศัตรูจำนวนเยอะๆได้เช่นกันครับ ซึ่งในตอนนี้ตัว dungeon เนื้อเรื่องได้รับการปรับระดับความยากให้ลดลงแล้ว ถ้าปั้นแคลรี่และจัดทีมให้ดีหน่อย บอกเลยว่าลุยได้สบายๆครับ สกิลประจำตัวมีชื่อว่า Front Drop Kick โดยแคลลี่จะพุ่งไปเตะเป้าหมายเพื่อสร้างความเสียหาย และถ้าสกิลประจำตัวนี้ติด critical เธอจะได้รับ buff เพิ่มความเสียหายระยะใกล้ 20% เป็นเวลา 6 วินาทีทันที เป็นสกิลประจำตัวที่มีความรุนแรงสูง มีระยะ dash พุ่งเข้าประชิดตัวที่ไกล และสามารถมอบ buff ที่จะทำให้แคลลี่สามารถสร้างความเสียหายแก่ศัตรูได้มากขึ้น ความเด็ดคือตัว buff อยู่ได้นานประมาณ 6 วินาที ซึ่งสอดคล้องกับ cooldown ของสกิลประจำตัว ถ้าเราได้ใช้สกิลประจำตัวอย่างต่อเนื่อง แคลลี่ก็แทบจะได้รับ buff ตลอดเวลาเลยแหละครับ ถึงจะดีแต่ก็มีจุดอ่อนนิดหน่อย ก็คือสกิลประจำตัวของเธอต้องโจมตีโดนตัวศัตรูเท่านั้นถึงจะได้รับ buff ถ้าศัตรูหลบได้เผลอพุ่งไปติดกำแพงหรือโดนขัดจังหวะ ก็จะทำให้ buff นี้ขาดช่วงทันทีเลย ถ้าบังคับเองก็ต้องหาจังหวะใช้ให้ดีนิดนึง แต่ถ้าให้ AI บังคับในฐานะสมาชิกปาร์ตี้ก็ต้องคาดหวังให้ AI ใช้สกิลในจังหวะที่เหมาะสมนิดนึงครับ ส่วนจุดอ่อนเรื่องจะได้ buff ก็ต่อเมื่อสกิลประจำตัวติด critical นั้นไม่ใช่ปัญหา เพราะเมื่อใดก็ตามที่เราปลดล็อกความสามารถพิเศษของเธอได้ จุดอ่อนนี้จะหายไปทันทีครับ สกิลต่อเนื่องมีชื่อว่าไฮไลท์ โดยแคลลี่จะใช้ท่ามวยปล้ำ Body Press เข้าโจมตีศัตรู เป็นสกิลต่อเนื่องที่มีความรุนแรงสูง และเป็นการโจมตีแบบล็อกเป้าหมาย มันจึงทำให้สกิลต่อเนื่องนี้ใช้งานโดนศัตรูได้ง่าย แม้จะหน่วงเวลาพลาดก็ตาม ทั้งนี้ตัวสกิลต่อเนื่องไม่ได้มี buff หรือ debuff ใดๆเป็นพิเศษ สกิลต่อเนื่องนี้จึงมีเอาไว้เพื่อ burst ความเสียหายแก่ศัตรูเป็นหลักครับ ความสามารถพิเศษมีชื่อว่า Tag Match โดยจะมีความสามารถทั้งหมด 2 อย่าง อย่างแรกคือสกิลประจำตัวของแคลลี่จะติด critical เสมอ และความสามารถอย่างที่ 2 คือแคลลี่จะทำความเสียหายแก่ศัตรูได้มากขึ้น 10%ตามจำนวนฮีโร่ธาตุความมืดในปาร์ตี้ยกเว้นตัวเอง ก็คือถ้าจัดปาร์ตี้ธาตุความมืดล้วน เธอก็จะทำความเสียหายแก่ศัตรูได้มากขึ้นถึง 30%เลย ถือเป็นความสามารถพิเศษที่ดีกับตัวแคลลี่มากๆ เพราะมันจะช่วยทำให้เธอทำ damage แก่ศัตรูได้มากขึ้นตลอดการต่อสู้ โดยความสามารถอย่างแรก จะทำให้สกิลประจำตัวของเธอสามารถมอบ buff เพิ่มความเสียหายระยะใกล้ได้ตลอดการต่อสู้ ส่วนความสามารถอย่างที่ 2 จะช่วยทำให้เธอสามารถสร้างความเสียหายได้ดีขึ้นถึงขีดสุด เมื่อเล่นในทีมธาตุความมืดล้วน โดยโหมดที่ความสามารถอย่างที่ 2 นี้จะได้เฉิดฉายอย่างเต็มที่แน่นอนคือโหมด raid boss และ Boss Rush เพราะเธอคือหนึ่งใน key สำคัญของทีม raid boss ระยะประชิดธาตุความมืดครับ สกิล leader มีชื่อว่า Finale โดยแคลลี่จะสร้างความเสียหายแก่ศัตรูอย่างรุนแรงเป็นวงกว้าง พร้อมทั้งมอบ buff เพิ่มอัตรา critical 10%ให้กับฮีโร่ทุกคนในปาร์ตี้ โดยระหว่างใช้สกิล เราจะได้รับชม cutscene ของแคลลี่ด้วย ถือเป็นสกิล leader ที่ค่อนข้างตอบโจทย์ทีมได้ระดับหนึ่ง เพราะตัวแคลลี่มี buff ปาร์ตี้เพิ่มอัตรา critical และเพิ่มความเสียหาย critical ให้ทีมอยู่แล้ว การได้ buff นี้มาเพิ่ม จะช่วยทำให้ตัวเธอและทีมโจมตีติด critical ได้บ่อยขึ้น ทั้งนี้ตัว buff จะตอบโจทย์ได้ดีแค่ไหนก็ขึ้นกับว่าฮีโร่คนอื่นในทีมมีความสามารถในการ boost อัตรา critical ได้อีกไหม และในทีมของเราใส่ relic หรือการเพิ่มอัตรา critical ได้มากพอหรือเปล่า ดังนั้นโดยส่วนตัวผมมองว่า buff จากสกิล leader นี้ค่อนข้างดีระดับหนึ่ง แต่ก็ไม่ได้ดีมากขนาดนั้นครับ โดย Leader Skill ในแต่ละโหมดจะทำงานไม่เหมือนกัน เช่น บางโหมดสกิล leader จะมอบ buff อย่างเดียวไม่สร้างความเสียหาย หรือระยะเวลาของ buff ในแต่ละโหมดจะไม่เท่ากันเป็นต้น ดังนั้นผมขอแนะนำให้มาอ่านรายละเอียดการทำงานของ Leader Skill สักนิดก่อนไปเล่นนะครับ buff ปาร์ตี้คือเพิ่มอัตรา Critical 40%และเพิ่มความเสียหาย Critical 20%ถือเป็น buff ปาร์ตี้ที่ค่อนข้างดีกับแคลลี่และทีมมาก เพราะมันจะช่วยทำให้เธอโจมตีติด Critical และทำความเสียหาย Critical ได้มากขึ้น ส่วน buff ประจำตัวจะมีทั้งหมด 3 อย่าง คือเพิ่มความเสียหายสกิล 6%เพิ่มความเร็วในการชาร์จสกิลอาวุธ 6%และเมื่อเริ่มการต่อสู้จะเพิ่มโล่ให้ 5% buff เพิ่มความเสียหายสกิลถือเป็น buff ที่มีประโยชน์มาก เพราะมันจะช่วยทำให้สกิลต่อเนื่องและสกิลอาวุธของแคลลี่แรงขึ้น ส่วน buff เพิ่มความเร็วในการชาร์จสกิลอาวุธจะมีประโยชน์ก็ต่อเมื่อเราใช้แคลลี่เป็นหัวหน้าปาร์ตี้ เพราะมันจะช่วยทำให้เธอรี cooldown สกิลอาวุธได้ไวขึ้นนั่นเอง ส่วน buff เมื่อเริ่มการต่อสู้จะเพิ่มโล่ให้ เป็น buff ธรรมดาที่จะช่วยทำให้แคลลี่รับความเสียหายได้ดีขึ้นมานิดหนึ่งตอนเริ่มต่อสู้ครับ อาวุธประจำตัวมีชื่อว่าหมัดอาบเลือด เป็นถุงมือระดับมหากาพย์ที่ค่า status โดยรวมค่อนข้างโดดเด่นแบบรอบด้าน ทั้งการเพิ่มความเสียหายและความอึดให้กับแคลรี่ครับ ถ้าจะเล่น raid boss ให้เน้นสุ่ม option เพิ่มความเสียหายสกิลให้เยอะที่สุด ส่วน option เพิ่มความเร็วในการชาร์จสกิลอาวุธ จะสุ่มไว้เผื่อใช้แคลรี่เป็น leader ก็ได้สำหรับ option เพิ่มพลังชีวิตและพลังป้องกันสุ่มไว้เยอะๆก็ดี เพราะมันจะช่วยทำให้แคลรี่ยืนชนกับบอสได้ดีขึ้น ในส่วนของ arena สุ่มทุก option ให้เยอะๆไว้ได้เลย เพราะทุกค่า status จำเป็นหมด แต่ถ้ามีไอเทมสุ่ม option ไม่เยอะ ให้เน้น option เพิ่มความเร็วในการชาร์จสกิลอาวุธและความเสียหายสกิลเป็นหลักก่อนครับ ความสามารถประจำอาวุธจะมีทั้งหมด 2 อย่าง อย่างแรกคือ debuff ลดพลังป้องกันระยะใกล้จะได้รับการอัปเกรดจาก 10% เป็น 20% และอย่างที่ 2 คือเมื่อแคลรี่โจมตีปกติโดนศัตรู เธอจะได้รับ buff เพิ่มพลังโจมตีและพลังป้องกัน 4% เป็นระยะเวลา 10 วินาที โดย buff ทั้ง 2 นี้สามารถ stack ได้ 5 ครั้ง และเมื่อ stack จนเต็ม เธอจะได้รับ buff เพิ่มความเสียหาย critical 30% มาเพิ่มทันที เป็นความสามารถประจำอาวุธที่สำคัญมากๆสำหรับแคลรี่ เพราะมันจะช่วยทำให้ความสามารถไฮไลท์ของเธอทรงประสิทธิภาพ และทำให้ตัวเธอแกร่งขึ้นถึงขีดสุด โดยความสามารถอย่างแรกจะทำให้ debuff ลดพลังป้องกันระยะใกล้ของเธอ แสดงพลังได้อย่างเต็มที่ ส่วนความสามารถอย่างที่ 2 จะช่วยทำให้แคลรี่แรงขึ้นถึงขีดสุด ทั้งในแง่ของการทำ damage และความอึดครับ ดังนั้นถ้าจะเล่นแคลรี่ก็จำเป็นที่จะต้องหาอาวุธมาให้เธอใส่ด้วยเท่านั้นครับ สกิลประจำอาวุธมีชื่อว่า Body Avalanche โดยแคลรี่จะพุ่งเข้าชาร์จกระแทกศัตรูเพื่อสร้างความเสียหายอย่างรุนแรง เป็นสกิลที่มีความรุนแรงสูง มีระยะพุ่งเข้าประชิดตัวที่ไกล และออก action ทันทีที่กดใช้ จึงถือเป็นสกิลที่ทรงประสิทธิภาพมาก ทั้งในแง่ของการทำความเสียหาย และการเข้าประชิดตัวครับ การอัปเกรดแคลรี่เป็น 6 ดาว เราจะได้จุดปลูกพลังใหม่ขึ้นมาทั้งหมด 6 จุด ซึ่งทุกจุดจะต้องใช้หินปลูกพลังใหม่ หินปลูกพลังแอบแฝง ซึ่งหาได้ยากมากในตอนนี้ ผมจึงขอแนะนำให้อัพแค่จุดที่จำเป็น และทำให้แคลรี่สามารถทำความเสียหายได้มากขึ้นก่อนครับ โดยจะมีทั้งหมด 3 จุดที่ผมอยากจะแนะนำ จุดแรกจะเป็นการอัปเกรด buff ปาร์ตี้ โดยการเพิ่ม buff ใหม่ เพิ่มความเสียหาย critical 20%จุดที่ 2 จะเป็นการอัปเกรดความสามารถพิเศษ ที่จะทำให้ความเสียหายสูงสุดที่แคลรี่ทำได้เพิ่มขึ้นจาก 15% เป็น 30% และจุดที่ 3 คือความสามารถของอาวุธที่จะทำให้แคลรี่เก็บ stack ได้ไว และได้รับ buff เพิ่มความเสียหาย critical มาใช้ได้ไวขึ้นครับ การบิวไอเทมของแคลรี่สำหรับโหมด PVE เช่น Raid Boss จะเน้นไปที่ option เชิงรุก เพื่อให้เธอทำความเสียหายแก่ศัตรูได้แรงขึ้นถึงขีดสุด โดยถ้าแคลรี่เป็นหัวหน้าปาร์ตี้ เครื่องประดับที่แนะนำเลยคือต่างหูกระจกของชนชั้นสูง เพราะมี option ที่ครบเครื่องเรื่องการเพิ่มความเสียหาย ทั้งเพิ่มพลังโจมตี เพิ่มความเสียหายสกิล และเพิ่มความเร็วในการชาร์จสกิลอาวุธครับ หรือจะใช้เป็นสร้อยคอมิโนทอร์สุ่ม option รองให้ได้เพิ่มพลังโจมตีท่าความมืดแทนก็ได้ แต่ถ้าแคลรี่เป็นสมาชิกในปาร์ตี้ เครื่องประดับที่แนะนำเลยคือกำไลกักขังมารเงา เพราะแคลรี่ในตำแหน่งนี้จะเน้นไปที่การโจมตีปกติ และใช้สกิลประจำตัว option เพิ่มความเร็วในการชาร์จสกิลอาวุธจึงไม่ได้จำเป็นมากขนาดนั้นครับ หรือจะใช้เป็น Sniper Goggle หรือ Sharpshooter แทนก็ได้ ในส่วนของของสะสมที่แนะนำก็จะเป็นแบบจำลองรูปปั้นแห่งการเสียสละ และแบบจำลองยานแม่อินเวเดอร์ ซึ่งเราสามารถเลือกใช้ชิ้นไหนก็ได้ เพราะของสะสมทั้ง 2 ชิ้น เพิ่มพลังโจมตีให้ค่อนข้างเยอะ และ Ability เพิ่มความเสียหายต่อบอส 50% จะทำงานเสมอ โดยไม่สนเรื่องเงื่อนไขพลังชีวิตของบอสครับสำหรับการ์ดถ้าแคลลี่เป็นหัวหน้าปาร์ตี้ขอแนะนำให้ใส่การ์ดเพิ่มความเสียหาย skill แต่ถ้าแคลลี่เป็นสมาชิกในปาร์ตี้ให้ใส่เป็นการ์ดเพิ่มอัตรา critical และสุดท้ายในส่วนของ relic ขอแนะนำให้ทั้งทีมใส่เป็นเซตความสามัคคีนิรันดร์หากต้องการเพิ่มอัตรา critical หรือถ้าอยากเสริมความเสียหายให้ทีมมากกว่า ก็ให้ทั้งทีมใส่เป็นเซตคำสาบานอันศักดิ์สิทธิ์สำหรับ option หลักของ relic ของแคลลี่ถ้าเป็นหัวหน้าปาร์ตี้ให้เน้น option เพิ่มความเสียหาย skill หรือเพิ่มอัตรา critical แต่ถ้าแคลลี่เป็นสมาชิกในปาร์ตี้ให้เน้น option เพิ่มอัตรา critical ในส่วนของ option รอง ถ้าลง raid บอสให้สุ่มให้ได้เพิ่มความเสียหายแก่ monster บอสแต่ถ้าไปลงเล่นใน dungeon PVE อื่นๆ ขอแนะนำเป็น option เพิ่มความเสียหาย critical ครับ การบิวไอเทมของแคลลี่สำหรับโหมด PVP เช่น Arena เราจะเน้นไปที่การทำให้แคลลี่แรงและอึดขึ้นไปพร้อมกัน เพราะโหมดนี้จะแรงอย่างเดียวไม่ได้ แต่ต้องอึดมากพอที่จะรับความเสียหายจากศัตรูด้วยครับ โดยเครื่องประดับที่แนะนำเลยคือต่างหูกระจกของชนชั้นสูง เพราะเครื่องประดับชิ้นนี้มีครบทั้ง option เชิงรุกและเชิงรับ อีกทั้งยังมี option เพิ่มความเร็วในการชาร์จ skill อาวุธที่จำเป็นมากๆใน Arena หรือจะใส่เป็นเครื่องประดับต้าน debuff อย่างสร้อยคอผืนพระสุธาที่ต้าน debuff ลดพลังป้องกัน หรือสร้อยคอราชามังกรเพลิงที่ต้าน debuff ลดพลังโจมตีก็ได้ เพราะเครื่องประดับทั้ง 2 ชิ้นนี้ก็มีครบทั้ง option เชิงรุกและเชิงรับ และมี option เพิ่มความเร็วในการชาร์จ skill อาวุธเช่นกัน แต่ส่วนตัวแนะนำให้ใช้สร้อยคอผืนพระสุธาจะดีกว่า เพราะการโดนลดพลังป้องกัน อาจทำให้แคลรี่โดน burst ตายได้ง่ายขึ้นครับ ในส่วนของของสะสมที่แนะนำก็จะเป็น trophy แก๊งสามสหายแพนด้าคลั่งที่จะมอบเกราะป้องกัน 40% เป็นระยะเวลา 3 วินาทีทันที ที่พลังชีวิตลดลงต่ำกว่า 35% ครับ เพราะเป็นของสะสมที่สามารถมอบจังหวะพลิกเกมได้ดีพอตัว และเป็นที่นิยมมากทั้งใน Arena และโคลอสเซียมสำหรับการ์ดสามารถใส่ได้หลายแบบ จะใส่เป็นเพิ่มความเสียหาย skill เพื่อให้ skill ของแคลรี่แรงถึงขีดสุด ใส่เป็นการ์ดเพิ่มอัตรา critical เพื่อให้แคลรี่โจมตีติด critical ได้บ่อยขึ้น หรือจะใส่เป็นการ์ดเพิ่มพลังป้องกัน 2 ใบ เพื่อ save ชีวิตของแคลรี่ให้ยืนทำ damage ได้นานที่สุดก็ได้ครับ และสุดท้ายในส่วนของ relic เราสามารถเลือกใช้ชิ้นไหนก็ได้ จากการที่ option Set Relic Party จะไม่ทำงานในโหมดนี้อยู่แล้ว ในส่วนของ option หลักของ relic ให้เน้นไปที่ option เพิ่มความเสียหาย skill เพิ่มอัตรา critical หรือเพิ่มพลังป้องกัน ส่วน option รองให้เน้นไปที่เพิ่มความเสียหาย PVP ครับ ทีมสำหรับแคลรี่ผมจะขอยกตัวอย่างเป็นทีม raid บอสระยะประชิดท่าความมืดนะครับ เพราะตัวแคลรี่ถูกออกแบบมาให้เล่นกับทีมนี้เป็นหลัก โดยสมาชิกในทีมจะประกอบไปด้วยแคลรี่ เบธหมออีกาดำ และลิลิครับ ทีมนี้ถือเป็นทีมที่เล่นง่ายและสมดุลมาก เพราะเป็นทีมที่มี debuff ลดพลังป้องกัน และลดความต้านทานท่าความมืดครบถ้วน มีการ heal เสริมจาก skill ต่อเนื่องของลิลิธที่จะช่วยทำให้ทีมตายยากขึ้น ฮีโร่แต่ละคนมีสารพัด buff เสริมพลัง ที่จะทำให้ความเสียหายโดยรวมของทีมมากขึ้น และฮีโร่ทุกคนมี damage ที่สามารถคาดหวังได้ ถือเป็นอีกหนึ่งทีม raid บอสที่เล่นสนุกและบวกมันมากๆครับ และนี่ก็คือบิวเบื้องต้นของแคลรี่และทีมนะครับ กล่าวโดยสรุปแคลลี่เป็น fighter ที่เก่งมากๆ เพราะเธอมีการโจมตีที่ต่อเนื่อง สามารถเข้าประชิดตัวศัตรูได้เร็ว มีสารพัด buff ที่จะทำให้ตัวเองแรงขึ้นถึงขีดสุด และมี debuff ลดพลังป้องกันระยะใกล้ ที่จะทำให้เธอและฮีโร่โจมตีระยะใกล้ในทีมทำความเสียหายแก่ศัตรูได้มากขึ้น แคลลี่จึงเป็นฮีโร่ที่โดดเด่นมากทั้งในโหมด PvE และ PvP ครับ โดยโหมดที่เหมาะสมกับเธอที่สุดจะเป็นโหมด raid boss และ boss rush ส่วนใน arena เธอจะเหมาะกับด่านที่มีกำแพงไม่เยอะเป็นหลัก ถ้ามีกำแพงเยอะๆ จะเล่นลำบากพอตัวครับ ถ้าเป็นผู้เล่นสาย raid boss และทำทีม raid boss ระยะประชิดท่าความมืดไว้อยู่ กดแคลลี่ไปเสริมทีมได้เลยสำหรับสาย arena ผมว่าน่ากด เพราะเราสามารถนำเธอไปเล่นกับ meta อย่างหมออีกาดำได้ อีกทั้งยังสามารถนำไปต่อยอดทำทีม raid boss ได้อีก แต่ถ้าอยากได้ฮีโร่สาย arena แบบจัดเต็มจริงๆ ผมขอแนะนำให้รอ Codename J ที่จะมาในตู้ถัดไปดีกว่าครับสำหรับผู้เล่นใหม่ ถามว่ากดได้ไหม กดได้ครับ แต่ส่วนตัวผมไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่ และอยากให้ไปปั้นฮีโร่ผ่านด่านอย่างเจ้าหญิงในอนาคต คามาเอล หรืออึนฮาจะดีกว่า และนี่ก็คือรีวิวแคลลี่ Main Eventer และอาวุธประจำตัวหมัดอาบเลือดนะครับ ถ้าเพื่อนๆมีข้อสงสัยอะไร หรืออยากแนะนำอะไรเพิ่มเติม มาคุยกันได้ในคอมเมนต์เลยนะครับ มา discuss กันจะได้มีไอเดียในการใช้แคลรี่มากขึ้น ก่อนจากกันไปอย่าลืมกดไลค์และติดตามช่อง PDEsterTH ด้วยนะครับ และถ้าชอบคลิปนี้ก็สามารถสนับสนุนเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ผ่านการสมัครสมาชิก และมอบ Super Thanks นะครับสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้ว พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ